สวัสดีค่ะ พบกับร้านโหน่งดีเซลเสนาอยุธยานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสำหรับมังกรทอร์นาโดคันนี้ก่อน ต้องบอกเลยว่าเป็น รถนะคะ รถคุณปู่ส่งต่อรถคุณพ่อ แล้วตอนนี้มาถึงรุ่นคุณลูกนะคะ มาจากอ่างทองต้องบอกแบบนี้เลย มาจากอ่างทองนะคะ นี่เลยขาวคลีนแบบนี้เลยนะคะ น่าจะเป็นรถ ลูกค้าน่าจะทำเกี่ยวกับ
นะ
ทำนา
ก็บอกว่า
ข้าวปลูกข้าวสาร
ใช่ใช่เพราะว่าเห็นบอกว่าพี่นงทำช่วงล่างอัดน้ำมันโช้คอะไรผมเผื่อบรรทุกตักตันครึ่งด้วย บรรทุกข้าวบรรทุกข้าวเห็นบรรทุกข้าว
พ่อค้าเกษตรกรต้องบอกอย่างนี้เลยพ่อค้าเกษตรกรแน่นอนนะเปลี่ยนหัวใจดวงใหม่เป็นอภินิหารยูโร 3 นะคะเทอร์โบ F55 ปั๊มซิ่งหัวฉีดซิ่งนะคะสเต็ปโหน่งดีเซลนะคะหัวฉีดใช้เป็นเบอร์ใหญ่นิดนึงต้องบอกคันนี้เลยเบอร์ใหญ่นิดนึง
ตามเทอร์โบ
เนาะเพราะว่าอันนี้นะคะ
แต่ว่าก็คือจูนแบบว่าไม่ได้หนักหนักมาก
เน้นใช้งาน
เน้นใช้งานเน้นใช้งานให้ขับสนุกอ่ะให้ขับสบายสบาย
ต้องบอกว่าเน้นใช้งาน เครื่องยนต์ยังเป็น 2.5 เดิมๆอยู่นะคะสำหรับมังกรทอร์นาโดคันนี้นะคะเดี๋ยวเราขอเก็บรายละเอียดนะคะเดี๋ยวจะมา present ให้ดู
ใช่ คันนี้ก็จะมีดี อยู่ที่เกียร์ เนาะขึ้น6 speed ให้คันนี้
คันนี้เป็นเกียร์6 speed ด้วยสุดยอดมากเลยสำหรับมังกรคันนี้นะคะเราจะ
6 speed ด้วย
จัดการเดี๋ยวลอง test ให้หลังถนนอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวให้ฟังเสียงนิดๆให้ฟังเสียงก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวลองให้ช่างลิน remap อีกทีหนึ่ง
ใช่อันนี้คือช่างโหน่งก็คือเพิ่งเก็บช่วงล่างเสร็จก็ยังไม่ได้ test run มากเดี๋ยวต้องดูรายละเอียดหน่อยเดี๋ยวให้ฟังเสียงนิด
ฟังเสียงนิดนึงนะคะ คลัตช์เป็น BK คลัตช์นะคะนิ่มการันตีแต่เอาอยู่แน่นอนนะคะ boost ตั้งไว้ประมาณ 35-40 ปอนด์นะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึง อันนี้แค่น้ำจิ้มต้องบอกเลยว่าอันนี้แค่น้ำจิ้มสำหรับมังกรทอร์นาโดคันนี้นะคะใครอยาก เห็นคลิปตอนเรา test รถนะคะกดติดตามร้านโหน่งดีเซลกดแชร์ไว้ด้วยเลยนะคะเพื่อ ไม่พลาดสำหรับคลิปต่างๆนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะเดี๋ยวเราขอเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะส่งงานให้ลูกค้าก่อนสงกรานต์นะคะเอาไป กลับบ้านเที่ยวสงกรานต์นะคะเดินทางกันอย่างปลอดภัยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะมังกรทอร์นาโด by โหน่งดีเซลการันตีคุณภาพรับประกันผลงานแน่นอนโหน่งดีเซลแรงดีไม่มีทรยศสวัสดีค่ะ